ของแท้ของแท้ โอ้โหท่วม Happy World ครับท่วม Happy World ครับ ใครจะมาตีหม้อไม่ได้แล้วนะฮะ ท่วมฮะ
ปิดนี่ปิดนี่เข้าเลยดูดิ ท่วมจัดเลย
รถปิด โอ้ยนี่
เครื่องมันไม่
ก็อยากทดสอบรถนะ ก็อยากทดสอบว่า เอ ดี วี มันลุยน้ำได้อะไรเงี้ย หารู้ไหมน้ำเข้าเครื่องมาเรียบร้อย โอ้โหเนี่ยเบาๆเลยเดี๋ยวน้ำเข้าร้านแล้วนะ กำแพงร้านจะแตกได้ โอ้โหวิทน้ำกันใหญ่เลย เราวิ่งมาที่เป็นคลื่นเลยนะ เรียบร้อย กันชนหลังหลุดนะคิดดู ครับตอนนี้เราเข้าสู่ หนองมนนะหนองมนก็มีทะเล <laughs> หนองมนก็มีทะเลครับผม แต่รถมีกระเพื่อมขึ้นลงไว้เล็กน้อย โอ้ยรถมีกระเพื่อมขึ้นลงเลยไม่ต้องใช้โช้คแล้ว ยอด หนอง ครับเรียกหนองมนนะตอนนี้ ตอนนี้เรียกหนองมนฮะ สนิทครับตอนนี้ อะไรครับเนี่ยจอดเสียกันเพียบเลย แล้วกูต้องจอดเสียด้วยไหมเนี่ย น้ำเข้ากอง เกือบไม่รอด